เพื่อนๆที่ดาวน์เกรด iOS แล้วเจอข้อความแจ้งเตือนอัปเดตมากวนใจ ปิดได้ง่ายนิดเดียวไปชมกันครับ ฝากเพื่อนๆกดติดตาม กดแชร์ กดไลค์เป็นกำลังใจในการทำคลิปด้วยนะครับ และอย่าลืมกดปุ่มรูปกระดิ่ง เพื่อให้ YouTube แจ้งเตือนทันทีที่มีคลิปใหม่ๆครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ สำหรับเพื่อนๆที่ดาวน์เกรดไปที่ iOS สิบสองจุดหนึ่งจุดหนึ่ง Beta สาม เพื่อจะ jailbreak แล้วพบว่า iPhone หรือ iPad มักจะแสดงข้อความแจ้งเตือนให้อัปเดต iOS อยู่เสมอครับ แม้ว่าจะแตะปิดไปแล้ว แต่เดี๋ยวก็แสดงขึ้นมาอีก จนเพื่อนๆหลายคนเริ่มรำคาญ พานเอาหงุดหงิดตามไปด้วยครับ แต่ข่าวดีคือหลังจากที่ jailbreak แล้ว เราสามารถปิดได้ครับ ด้วยการติดตั้ง Tweak ชื่อ NoBetaAlert เพื่อปิดการแสดงข้อความได้ง่ายๆเลยครับ วิธีการติดตั้งก็ง่ายมากครับ ให้เพื่อนๆเปิดแอป Cydia ขึ้นมา จากนั้นแตะหัวข้อค้นหา แตะในช่องค้นหาด้านบน พิมพ์ชื่อ No Beta ในผลลัพธ์การค้นหาที่แสดงขึ้นมา แตะ NoBetaAlert ด้านล่างได้เลยครับ จากนั้นแตะติดตั้ง แล้วแตะยืนยัน แล้วรอให้ Tweak ติดตั้งจนเสร็จ เมื่อติดตั้งเสร็จแล้วให้แตะเริ่ม Springboard ใหม่ เครื่องจะ respring หน้าจอจะดับไป แล้วมีไอคอนหมุนๆบนหน้าจอ ให้รอจนหน้าจอแสดงขึ้นมาใหม่ แตะปลดล็อกเครื่อง เพียงเท่านี้ ข้อความแจ้งเตือนให้อัปเดต iOS ก็จะไม่แสดงขึ้นมาให้หงุดหงิดกวนใจอีกต่อไปแล้วครับ ทำได้ง่ายสุดๆเลยครับ แต่สำหรับเพื่อนๆที่พิมพ์ค้นหา แล้วไม่เจอ Tweak NoBetaAlert สามารถแก้ไขได้ง่ายๆ สอง วิธีครับ วิธีแรกคือลบแอป Uncover จากนั้นเปิดแอป TweakBox แล้วทำการติดตั้งแอป Uncover เวอร์ชันใหม่ครับ แล้วไปแตะเชื่อถือในการตั้งค่าโปรไฟล์ เหมือนในขั้นตอน jailbreak ครับ จากนั้นเปิดแอป Uncover แล้วทำการ jailbreak ใหม่ หลังจากที่ jailbreak เรียบร้อยแล้ว เมื่อเปิดแอป Cydia แล้วทำการค้นหา Tweak ก็จะเจอ NoBetaAlert แล้วครับ แต่สำหรับเพื่อนๆที่ไม่ต้องการ jailbreak ใหม่ ให้เปิดแอป Cydia ขึ้นมา ในรายการด้านล่าง แตะหัวข้อแหล่งครับ จากนั้นแตะแก้ไข แตะเพิ่ม ในกรอบที่แสดงขึ้นมา ให้ป้อน parrotgeek dot com slash repo เข้าไปครับ ลิงก์จะอยู่ในคำอธิบายใต้คลิปนะครับ เมื่อป้อนเข้าไปแล้วให้แตะเพิ่ม source แล้วรอให้ระบบทำการอัปเดตแหล่งจนเสร็จ ซึ่งจะใช้เวลาสักครู่ครับ เมื่ออัปเดตเสร็จแล้ว ให้แตะคำสั่งกลับไปที่ Cydia จากนั้นทำการค้นหา Tweak NoBetaAlert อีกครั้ง ก็จะแสดงขึ้นมาให้ติดตั้งและใช้งานแล้วครับ เพื่อนๆที่รำคาญข้อความแจ้งเตือนอัปเดต iOS ใช้วิธีนี้ปิดได้ชัวร์ ไม่ต้องกลัวครบซ้อน iOS อีกต่อไปครับ ขอบคุณมากครับที่ติดตามรับชม แล้วพบกับสอนใช้ง่ายนิดเดียวในตอนหน้า สวัสดีครับ